สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกันอีกแล้วกับแป้งแซบซับค่ะ วันนี้จะพาไปแต่งหน้ารับฮาโลวีนกันนะคะ ไปดูซิว่าแต่งหน้ารับฮาโลวีนปีนี้จะเป็นยังไงค่ะ อันดับแรกเราจะลงรองพื้นก่อนนะคะ รองพื้นจะสีเข้มหน่อยตรงนี้นะคะ อืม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  เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ลงรองพื้นลงอะไร เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็จะไปเหลาจมูกนะคะ Smokey eye นะคะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราจะเป็นแบบว่าใสๆวัยรุ่นชอบค่ะ แบบสไตล์ princess ค่ะ แต่ฝั่งเนี้ยจะเป็น สไตล์แบบ แม่มด แม่มด princess นะคะเพราะฉะนั้นแล้วการจะเป็นแม่มดเนี่ยนะคะ เขาจะ มีความ เข้มค่ะ ก็คือ ตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะ ทำให้มันเข้มหน่อย เพราะว่าเราจะแบบ เข้มๆดุๆนะคะ ฝั่ง princess ของเรานะคะ ก็ <laughs> จะใสๆวัยรุ่นชอบค่ะ ก็จะไม่ใช้เยอะ เราจะแต่ง princess ก่อนแล้วกันค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะใช้สีนี้จ้า สีนี้ก็คือชมพูชมพูเบาๆหน่อยนะคะ ทาตรงเปลือกตาก่อน นี่ค่ะก็จะทาให้หมดเลย ค่ะเพื่อนๆเราจะใช้สีนี้นะคะ สีนี้ ก็ทาให้มันเต็มเปลือกตาเลยค่ะ อันนี้ขึ้นมาจะได้แบบให้เห็นชัดๆหน่อย ขออนุญาตใช้ตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ ขออนุญาตใช้ แปรงค่ะ เราถนัดใช้แปรงมากกว่า นี้ ทาตรง นี้นะคะ อืม ก็จะเห็นความโดดเด่นของ ตาเรามากขึ้น เราไม่ค่อยชอบให้คนแต่งหน้าให้นะคะ <laughs> เป็นอะไรไม่รู้ เป็นโรคจิตค่ะ เพราะว่า กลัวแต่งไม่ถูกใจนั่นเองนะคะ ให้ตามีสองชั้นทำยังไงคะ ก็ต้องใช้สีที่มันแบบทึบๆหน่อยแล้วกัน ก็จะเป็นสีคล้ำครึ้มครึ้มคล้ำๆก็ต้องสีคล้ำๆหัวแปรงอันนี้นะคะ เราขอใช้ ฝุ่นนะคะ ไม่ได้เป็นครีม เราก็จะใช้สีที่เราบอกแหละค่ะเมื่อกี้ทึบๆอะค่ะ ให้ตาเรามีสองชั้น เสร็จแล้วก็ขอใช้สีเดิมค่ะ มาทาตรงนี้หน่อยอืม ตาก็จะกลมโตค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะใช้เหมือนเดิมค่ะ สี สีนี้ค่ะ เหมือนเดิมให้แบบว่าไม่ให้ตรงนี้เขาอันนี้เกินไปนะจ๊ะนะคะเพื่อนๆเราจะติดดาวค่ะ ให้แหลมๆหน่อยแล้วค่ะ เราก็จะมาดัดขนตาค่ะ มาสคาร่าค่ะ เขย่าก่อน ตุ๊ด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 นี่ค่ะ เป็นแบบ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตุ๊ดออกมาเลย เพราะว่าไม่มีแรงลมไม่ให้แห้งไวนะคะ นี่นะคะ เราก็จะชุดขึ้นนะคะ แล้วใช้วิธีนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ เห็นไหมคะ ความแตกต่าง เราไม่ค่อยชอบคิ้วขนตาเยอะเท่าไหร่ นี่นะคะ ข้างล่างเราก็จะมาทา ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทาตาข้างบนตาของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้สีน้ำตาลค่ะ ดูซิว่าจะเขียนคิ้วยังไงให้สวยนะคะ ขออนุญาตเขียนให้ดู แล้วก็เริ่มจากตรงนี้ค่ะ แล้วก็ข้างบนนิดนึง ก็ตรงนี้นิดหน่อย ก็ข้างล่างนี้นิดนึง อือฮึ แค่นี้แหละค่ะ แล้วเราก็จะใช้แปรงมาสคาร่านะคะ สั่นก่อน เริ่มเขียนโดยวิธีนี้ค่ะ นี่ ดูรู้สึกว่าคิ้วจะมีมิติขึ้นมาเยอะเลยค่ะ เมื่อกี้ปัดมัดคาร่าเลยไปถึงผม <laughs> นี่ค่ะ ตากันบ้างค่ะ เราจะเอาสีแบบขาวๆเนี่ยค่ะ สีนี้ เครื่องสำอางเลอะต้องมาใส่เสื้อค่ะ ตัวนี้ เจ้าหญิงจะออกมาอย่างไรนะเนี่ย สีชมพูค่ะ เมื่อกี้นั่นแหละ โอ้ ต่อไปก็ไปไฮไลท์หน้าดีกว่าค่ะ แปรงจะมาไฮไลท์หน้า ก็คือ contour หน้า ตัวนี้ นี่นะจ๊ะ ก็ปัดตรงนี้ ก็ตรงนี้ด้วย ให้หน้าเรามีมิติเห็นไหม ความแตกต่างอันนี้กับไม่ได้ปัด แล้วเราก็จะใช้สีปัดแก้มตรงนี้ค่ะ เราจะใช้สีชมพู เราเปลี่ยนใจดีกว่า เราเอาสีนี้ดีกว่า สีนี้จ้ะ ม่วงๆหน่อย ปัดตรงนี้นะจ๊ะ เราขอใช้สีส้มที่มันด้านๆนะคะ ตรงนี้หน่อย นิดนึง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ปัดแก้มตรงนี้แล้วนะคะ อุ้ยชีวิตดูมีสีสัน แต่ว่าปัดเลยไปนิดนึง <laughs> ไม่เป็นไรจ้า อุ้ยน่ารักเนาะ แค่นี้ก็แบบชอบแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมา อืม สีทองมาทำสายนี่ของเราก็คือ โอ้ย ดาวหลุดพี่น้อง ดาวหลุดน่ะ นี่ค่ะ ไฮไลท์ดัง อืม ตรงปากให้มีมิติ คลองด้วย ขออนุญาต ปัดตรงนี้ด้วยค่ะ อึ๊บ หน้าผากนิดนึง เห็นไหมคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ให้คิ้วเรามีมิติมากขึ้น นี่ที่หลัง ฝั่งเจ้าหญิงนะคะก็เสร็จแล้ว แต่ขอทาลิปสติกก่อนว่าจะเอาสีไหน ก็ต้องไม่แพ้สีแชมพูนะคะ นี่สีชมพู ไม่ใช่สีแชมพูนะคะ <laughs> ขออนุญาต ใช้ลิปกลอส ให้แบบว่า ดู ฉ่ำๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ เจ้าหญิงของเรานะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นดุดุค่ะ ฝั่งดุดุ <laughs> ไปดูกันจ้ะ ค่ะ มาถึงฝั่งนี้ฝั่งแม่มดนะคะ เหล่าหน้าก่อนดีกว่า แปรงแล้วก็นี่ เหลาหน้ากันไปเลย ฝั่งนี้นะคะก็คือ เอาแบบว่า ฝุดๆไปเลยค่ะ เอาแบบฝุดๆนะคะ สุดติ่งกระดิ่งแมวค่ะ ก็จะเอาเข้มๆไปเลยนะคะ บอกว่าไม่ปาณีใครค่ะ เจ้าหญิงฉันจะสู้กับเธอ <laughs> นางมารร้ายนะคะ กับเอ่อ เจ้าชายอสูรค่ะ นี่เห็นไหม เราไม่พอใจกับการที่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบนางมารร้ายหน่อยนิดนึงนะคะ กับคิ้วจมูกเราไม่โด่งพอค่ะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ นี่เอาให้มันโด่ง แบบไม่ปราณีใครเลย ดีไหมคะ <laughs> โอ้ฉันเป็นแม่มด <laughs> ฝั่งนี้เป็นแม่มดค่ะ เหลาหน้าเสร็จแล้วนะคะ เหลาหน้าเสร็จแล้วก็จะเป็น ฝั่งนี้นะคะ กับฝั่งนี้ไม่เหมือนกันเลย แล้วเราก็จะเอ่อ ไปดูคุณแม่มดนะคะ ว่าคุณแม่มดจะเป็นยังไง คุณแม่มดวันนี้นะคะ เราจะใช้สี ฮ่าฮ่าฮ่า Opposite เลยค่ะ ก็คือสีนี้ เพราะว่าเราใช้สีนี้ไปแล้วฝั่งเจ้าหญิงนะคะ อันนี้ก็คืออันนี้ อันนี้ก็จะมาอันนี้ค่ะ แม่มด ไม่ปราณีใครค่ะ เราจะทาให้หมดเปลือกตาเราเลยนะคะ สีเนี่ย เราขอแบบว่าเล่นแบบเยอะๆหน่อยกับ ขอเล่นใหญ่หน่อยค่ะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบค่ะ คัตเติ้ลบัต เพราะว่าเราไม่มีไอ้ที่ เราไม่มีอุปกรณ์นะคะ เราก็ใช้อันที่เรามีนั่นแหละจ้ะ ขึ้นไปเลยค่ะ ให้มันทะลุ แล้วเราก็จะใส่อันนี้นะคะ เข้าไปข้างล่างค่ะ นี่นะคะ ก็ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะสีใช้สีฝุ่น ก็คือสีนี้ที่มันใกล้เคียงกับเมื่อกี้ก็คือ เอ่อ ตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นครีม อันนี้เป็นสีฝุ่นนะคะ แรงค่ะ เอาไปเลยจ้า เออ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเราก็จะใช้สีอีกสีหนึ่งก็คือ สีนี้ค่ะ บางๆ ไปหน่อยนิดนึง รอบๆค่ะ ไม่เอา ไม่แรงเยอะค่ะ ไม่เยอะ แล้วก็สีฝุ่นนะคะ เต็มเข้าไปค่ะ ให้มันแบบ นี่นะคะ ให้มันเป็นแบบนี้ไปเลย แล้วเราก็จะใช้สีที่มันค่อนข้างเข้มๆหน่อยค่ะ ก็คือสีนี้ โย เนี่ยค่ะ ให้มันเหมือนดุดๆตรงนี้ ดุดๆๆๆ ให้มันเข้มๆ นี่นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะใช้ฮีฮีบางอย่างนะคะ ที่จะทำให้สีดำของเราหายไป ก็เนี่ยค่ะ เจ้าแม่สีชมพูนี่แหละค่ะ ก็นี่นะคะ ให้มันสมรุดสมรุดเป็นไงล่ะจ๊ะ อืม อันนี้ชอบค่ะ ชอบมาก ที่ ก็ใส่อันนี้ไปด้วยด้วยด้วย ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เขียนนะคะก็คือเริ่มจากตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราต้องเอา cotton bud ของเรานะคะ อันนี้ก่อน เพราะว่ามันเข้มเกินไปเราไม่ค่อยชอบ มาสคาร่าคิ้ว อืม นี่นะคะ ทาให้เขามีมิติ แล้วเราก็จะใช้สี นี้นะคะ สีนี้ค่ะ ทาตรงนี้นะคะ ปัด ไม่ให้เลอะ ต่อด้วยนะคะ ที่เขียนคิ้ว นี่ค่ะ สีน้ำตาล ทาตรงนี้ขึ้นไปเลยนะคะ เพราะว่าให้มันเป็นแบบ อ่า อันเนี้ยค่ะ ให้จะได้เห็น เราก็ทาข้างบน นี่ ทา ขึ้นไป ทาแบบ ไม่ปราณีใครเลยค่ะ เห็นไหมคะ อายไลเนอร์เหรอ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้ ฝั่งนี้นะคะ ปัดแก้มกันค่ะ ฝั่งนี้ ใช้สี สีนี้ค่ะ บอนเซอร์ แล้วเราก็จะมา ใส่ นี่นำให้ใช้แปรงค่ะ ตรงนี้นะคะ ดุจังเลย แม่มดของเรานะคะ แล้วเราก็จะใช้ลิปสติก สีนี้ฝั่งแม่มด ค่ะ ทาลิปสติกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอวาดดาวตรงนี้ก่อน ดาวของเราก็เป็นแบบนี้ค่ะ ออกมาไม่ค่อยสวยมากค่ะ แล้วเราก็จะใส่ดาวจริงๆลงไปนะคะ ดาวกากเพชรของเราลงไปในนี้ค่ะ เพื่อนแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปดูกันว่า ฝั่งไหนเพื่อนๆชอบมากกว่ากัน ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นฝั่ง ฝั่ง แม่มดลายๆหน่อยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ฝั่งเจ้าหญิงนะคะ เพื่อนๆชอบฝั่งไหนมากกว่ากันคะ อย่าลืมบอกด้วยนะใต้คอมเมนต์ว่าเพื่อนๆชอบอันไหนมากกว่ากัน Hey guys, which side do you like? Please tell me.
วันนี้เจ้าหญิงกับแม่มดก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ สวัสดีค่ะ